สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยก็อยู่ในสวนอีกคือเก่านะจ้าเนาะมื้อนี้ยายตุ๋ยสิพามาเบิงเอ่อหมาก Tayberry อยู่ใน greenhouse จ้า สุกหลายแล้ว อยู่ใน greenhouse นะจ้าเนาะอันนี้ยายตุ๋ย เก็บมาได้แน่แล้วอยู่ในนี่ แดดแดดได้จ้ามื้อนี้เบิ่งยายตุ๋ยใส่ ชุดแดงทั้งชุดเลยมื้อนี้ อยู่ใน greenhouse ยายตุ๋ยนี่ เบิ่งผักมันขึ้น ท่วมหลังคา greenhouse แล้วจ้า อยู่ในนี่ก็มีพวกไอ้ Swiss chard เนาะจ้ะเนาะ Swiss chard แล้วก็ไอ้พวกไอ้ อันเนี้ย ในผักกาดหิน เต็มอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ยายตุ๋ยสิพามาเก็บหมากอันนี้จ้ะหมาก Tayberry หมาก Tayberry มันก็คล้ายๆกับหมากม่อนบ้านเฮาแหละจ้ะ เป็นหน่วยยาวๆเนาะมันแต่ว่าอันหมากม่อนอยู่บ้านเฮาหมู่พันธุ์ยาวก็มีเนาะจ้ะเนาะ ยายตุ๋ยเห็นเขาปลูก อันนี้ เขาเอิ้นว่าหมากไอ้ Tayberry ว่าซั่นว่า หน่วยมันสิคล้ายๆกันประเภทเดียวกันกับพวกไอ้แบล็คเบอร์รี่เลยจ้ะ แต่ว่ามันมีหลายหลายแบบนะจ้ะเนาะ พวกตระกูลเดียวกันล่ะ มันปลูกปนกันอยู่กับไอ้ กับผัก ผักหมู่นี่ยายตุ๋ยสิเก็บไว้ถ้าเป็นแนว สิบ่เอาถิ่ม หลังคา greenhouse ยายตุ๋ยนี่คันถ้ามันร้อนนี่มันสิ เปิดไอ้หน้าต่างของมันเองมีเลเซอร์ของมันนะจ๊ะเนาะ เนี่ยหน้าต่างมัน มีอยู่ สี่บานหน้าต่าง คันแดดร้อนๆจั่งซี้มันก็ เปิดของมันเอง ในผักก็ใกล้สิสุกแล้วจ้ะนี่ ใกล้สิแห้งแล้วเดี๋ยวยายตุ๋ยก็สิตัดแล้วก็สิมัดไว้จะไปปลูกปีต่อไป บ่ได้ซื้อพันธุ์หรอกจ้ะ ยายตุ๋ยก็สิเก็บอยู่ใต้นี่ นั่งเก็บอยู่ใต้ต้นมันนี่ น้ำหลายขนาดเด้จ้ะนี่ เบิ่งใกล้ๆเด้อน้ำมัน น้ำหลายหลาย แล้วก็หน่วยมันนี่ก็ขนหลายเด้จ้ะ หน่วยน้อยแต่ขนหลายขนาด ป๊าดอยู่หม้องนี้ยายตุ๋ยบ่เข้ามาฮอดจักเทื่อ บ่มาเบิ่งมันจักเทื่อเบิ่งมันสุกจนว่า สุกคักแล้วจ้านี่ เออกินได้บ่นี่ มันสุกคักหลาย จนว่าสิหล่นถิ่มเบิดบ่เข้ามาเบิ่งจักเทื่อ อืมแต่เสียดาย คุณน่ะย่อยมันยาง ว่ากินได้อยู่ ยังแกนๆอยู่ อันใดมัน อันใดมันเละก็บ่เอา หมากองุ่นยายตุ๋ย กำลังปรุงกำลังปรุงใบ หมากองุ่นก็หลายหลายผู้ใดอยากเอาไปกินสมมาเอาเด้อจ้ะ องุ่น เอออยู่ข้างในพี่ยายตุ๋ยบ่มาฮอดจักเที่ย บ่มาเบิ่งสวนจักเที่ยข้าตั้งแต่ยาก YouTube เฮ้ย ยาก YouTube หลาย เออ โอ้ แดงจึ่งขึงเลย อืม โอ้ย อัน เหี่ยออก เหี่ยเข้าตายายตุ๋ย อืม พุ่นน่ะ เดี๋ยวยายตุ๋ยเก็บก่อนนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจั่งให้มาเบิ่ง นี่จ้าต้นไอ้ หมากไอ้โลแกนเบอรี่นะจ๊ะเนาะ ดกดกเด้จ้ะอยู่ข้างนอกไอ้นอกกินเฮานี่มันสิหน่วยน้อยๆอันนี้สิเป็นที่หลังนะจ๊ะเนาะ หลายหลาย เก็บแล้วแล้วจ้าบัดนี้ ยายตุ๋ย ออกมาอันยืนอยู่ ข้างนอกแล้ว เห็นปะจ้า เดี๋ยวไว้ถ้ากินกับไป breakfast ตอนเช้า พ่อใหญ่เรามักมักได้จ้านี่ ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะยายตุ๋ยพามาเบิ่งผลไม้ในสวนยายตุ๋ยซื่อดอกจ้า เดี๋ยวเอ่อเจอกันคลิปต่อไปนะจ้าเนาะสวัสดีจ้า